มใจ ขอบคุณนะ ที่พูดมา บอกคำลาให้ฉันรู้ว่า ยิ่งยื้อมันยิ่งแย่ลงยิ่งฝืนมันยิ่งดิ้นรนตลอดมาไม่เคยดีขึ้นเลย ขอบคุณนะ ที่เลิกกัน ปลดปล่อยฉันจากรักที่พัง มันก็เสียใจนะที่เรานั้นไม่ได้ไปกันต่อ แต่ถ้ายังมี ฝืนใจแต่ก็ทน เราทั้งสองคน ไม่ได้เป็นตัวเองเหมือนก่อน อยากเลิกกันก็บอก รอแค่ใครพูดก่อน ขอบคุณนะ ที่พูดมา บอกคำลาให้ฉันรู้ว่า ยิ่งยื้อมันยิ่งแย่ลงยิ่งฝืนมันยิ่งดิ้นรนตลอดมาไม่เคยดีขึ้นเลย ขอบคุณนะ ที่เลิกกัน ปลดปล่อยฉันจากรักที่พัง มันก็เสียใจนะที่เรานั้นไม่ได้ไปกันต่อ แต่ถ้ายังมีกัน มันก็เสียใจนะที่เรานั้นไม่ได้ไปกันต่อ แต่ถ้าไม่มีกันก็คงยิ้มกันได้สักที
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
เคียงข้างไปด้วยกันกับ list ช่วงแรกของ playlist ของเรานะคะกับ ซี ไอ เอ็ม บี กับเส้นบางๆ ต่อกันที่ I'm sorry พรุ่งนี้ค่อย ขอบคุณที่เลิกกันอกหักแต่บอกแฟนไม่ได้ ยิ่งโตยิ่งสวยและโดนเทแต่เท่อยู่นะคะ แน่นอน คนเราทำไมโดนเทถึงเท่ ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับตัวเนื้อนะ โดนเทแล้วยังเท่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราเรามั่นคงข้างในปะกวง
ใช่
ถ้าเรามั่นคงในใจคุณผู้ฟัง
อืม
เราก็ยังมีการยืนอยู่ได้ด้วยตัวเรา
อือฮึ
ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินว่าเราจะดูดีหรือไม่ดูดี ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราแบบโอเคสักอย่างอะถูกไหม
ครับ
จะใครจะเทเรามาให้ตายอะ
ใช่
เราก็จะไม่เดือดร้อนแต่ช่วงแรกมันอาจจะเป๋บ้าง
อืม ธรรมดาอืม
ธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติ move on move ไม่ขึ้น
อือฮึ
move free ไปก่อน <laughs> ล้อติ้วใช่คือมันมันไม่ได้แบบโดนเทปุ๊บแล้วมันลุกขึ้นได้ปั๊บยืนหยัดขึ้นมาบนสองขาชนิดที่แบบชั่ววินาที
จริง
อาจจะมีคนแบบนั้นอยู่ในโลก แต่ก็คงจำนวนน้อยมาก
อือฮึ
ซึ่งถ้าคุณเป็นได้เราก็ชื่นชม แต่ถ้าเป็นไม่ได้เราคือเพื่อนกัน
ครับ
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ย เอียงกระเทเล่อยู่นานมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้ามันยังลุกไม่ขึ้นแล้วเพื่อนบอกว่าทำไมไม่ลุกวะ แล้วก็เครียดอยู่กับคำของเพื่อนกลายเป็นเราซ้ำซ้อนนะ
อือฮึ
หนึ่งลุกไม่ได้
ครับ
สองยังซ้ำซ้อนด้วยคำตัดสินของเพื่อนอีก
อือฮึ
ก็บอกเพื่อนแบงกง
อือฮึ
ว่าเออตอนนี้ยังลุกไม่ขึ้นถ้าไม่รู้จะปลอบอะไรไม่เป็นไรไม่ไหวแล้วเดี๋ยวติดต่อ
ใช่
แค่เช็คว่าเราใช้ชีวิตเป็นระยะระยะก็ได้แค่เกรงใจเพื่อนไงเราก็เชื่อนะบางคนไม่กล้าบ่นกับเพื่อนว่า
อือฮึ อือ ๆ ๆ
ยังไม่รอด
อืม
แต่เกรงใจเพื่อนจริงๆซึ่งว่าจุดนี้ก็ดีไอ้จุดเกรงใจเพื่อนน่ะบางทีมันก็ดีนะทำให้เราไม่ต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำๆเหมือนแบบทำร้ายตัวเองวนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ก็ต้องปลดปล่อยบ้างป่ะพี่ควง
อือฮึ
ไม่ปล่อยเลยก็อึดอัดอยู่นะ
อืม
มันไม่พูดเลยมันก็อึดอัดแต่เชื่อไหมว่าถ้าเราหมั่นหมั่นหมั่นทำมันไปเรื่อยๆอ่ะหมั่นอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ยอมรับแล้วไม่ไปดิ้นรนจะไปเช็คกับเขามากอ่ะ
ครับ
แต่ก็วิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
อือฮึ
บางคนก็เช็คเช็คแฟนเก่าจนชีวิตดีอ่ะ
อือฮึ
เช็คมากเจ็บใจมากจนต้องหาย
<chuckles>
<laughs> ใช่ป่ะ
อืม หมั่นเช็กจนแบบว่า เออ เอาพอเถอะ <chuckles>
เออเช็คจนต้องหายอ่ะเพราะแบบเฮ้ยมันจะดีอย่างนี้แล้วเราจะแย่เหรอวะ
อืม อือฮึ
คือวิธีคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆมันว่ากันไม่ได้ป่ะล่ะอ่ะชีวิตของแต่ละคนมันมีการใช้คนละแบบแต่ว่า
อือฮึ
วิธีไหนมันทำแล้วรอดแล้วมันดีกับตัวเองก็ทำไปเถอะค่ะคุณผู้ฟังเพราะต่างคนน่ะต่อให้เป็นเพื่อนกันน่ะทัศนคติบางทียังไม่เหมือนกันเลย
ไม่จำเป็น
อย่างล่าสุดอ้อมเห็นที่เขาส่งกันน่ะมีคนโพสต์ว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ
คือโทรยืมตังค์บอกไม่มี
อือฮึ
แต่กินดีอยู่ดี
อา ๆ ใช่
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ้อมอ่านอันเต็มๆให้ฟัง
อืม อือ ๆ
คืออ้อมนี่แบบเห็นอย่างนี้ก็ขอโทษนะขออนุญาตอ่านโทรไปยืมตังค์บอกไม่มีแต่เห็นลงสตอรี่กินดีอยู่ดีเพื่อนแบบนี้เลยอย่าไปคบฉันว่าเขาอะอยากคบแก
อืม ใช่
ถ้าแกเป็นเพื่อนฉันขออนุญาตเพราะอะไรคือการยืมไม่ได้เท่ากับต้องได้
ถูก ถูกต้อง
และการถูกยืมนะคะถ้าเราเป็นผู้ถูกยืมไม่ได้เท่ากับแปลว่าต้องให้
อือฮึ
ถ้าเราไม่พร้อม
อืม
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ขนาดพร้อมยังต้องคิดเลย
อืม
อ่ะถูกปะล่ะ
ถูกครับ
คืออันเนี้ยเราต้องชื่นชมคนที่ไม่ให้
อืม
ว่าคุณมีการแบบเรียนรู้ว่า how to say no
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะหลายคนนะ say no ไม่เป็นเดี๋ยวเพื่อนว่าว่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเออ
เกรงใจว่ะ อือฮึ
อืม เออเขาลำบากจริง
อืม
เราไม่ลำบากเท่าเขาเออทำไมไอ้ใครก็โทรมาวะ
<chuckles>
เออถ้าแบบทำไมเราจะให้เขายืมแค่นี้ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเพื่อนเอาไปพูดไม่ดีเออของแค่นี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
คือเข้าใจกลายเป็นว่ามันไม่ได้คิดจากพื้นฐานว่าเพื่อนมายืมเพราะลำบากอะไรบางคนไม่ได้ยืมเพราะลำบากอะไรลำบากไลฟ์สไตล์
อืม อืม
ไม่ใช่ลำบากแบบพื้นฐานนะ
อือฮึ
ไม่ใช่ลำบากแบบไม่มีข้าวไม่มีผ่อนบ้านหรืออะไรอย่างงี้นะ
อืม
ลำบากไลฟ์สไตล์
อืม
ยืมไปใช้ไลฟ์สไตล์
อืม
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่อันนั้นน่ะเขาควรจะไปหัดตัดชีวิตบางอย่างก่อนที่จะไปหยิบยืมคนอื่นป่ะเพราะไอ้คนที่ถูกยืมเขาก็อาจจะมีนู่นนี่นั่น
อืม ใช่
บางคนก็อาจจะบอกอ้าวไม่ไหวก็ไม่ต้องให้อ่ะไม่ให้ก็เอามาด่าอยู่นี่ไง
อืม
มันมีคนแบบนี้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็
ใช่ครับ
บางคนอาจจะทุกข์เพราะว่าปฏิเสธไม่เป็น
อืม
แต่บางคนก็ทุกข์เพราะว่า เอ๊ะ จริงๆฉันมีความสามารถพอที่จะช่วย
อืม
ฉันควรจะทำยังไง เขาถึงแนะนำกัน มานี้แล้วแต่นะว่า เวลาเพื่อนยืมเงินน่ะ
อือฮึ
ถ้าเขายืมเต็มจำนวนน่ะ
อืม
ให้ไม่ไหวอ่ะ
อืม
ให้ไปสักนิด
อืม
แล้วบอกว่าให้ได้เท่านี้
อืม
ไม่ต้องคืน
อืม
หรือถ้ามีค่อยคืน เพราะเห็นหลายราย รวมไปถึงตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
พอช่วงจะขอคืนเอามาใช้บ้างอะ
อืม
พอช่วงเราขัดสนน่ะ
อืม
เราเอ่ยปากยากกว่าตอนเขาเอ่ยกับเราอีกอะ
จริง
คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมล่ะ
เกรงจ๊ายเกรงใจเวลาจะทวงเงินน่ะอืม
เออเวลาเก เวลาจะขอแบบว่าขอรบกวนในสิ่งที่เรา เรา เรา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 เอ่อที่เราเคยนัดกันน่ะ
เราควรจะได้รับอะอืม ใช่
จะ เราจะเอาไปใช้อะ
อืม
ปะ ปะ ปากสั่นเลยอะเห็นแน่ๆอย่างนี้นะ
อืม
ปะ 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 ปาก ปาก ปากสั่นเลยนะ เวลาจะไปขอเขาว่าต้องมีความจำเป็นต้องใช้อะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองในสภาพเหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าเรากำลังจะไปยืมใครและเราไม่ไหวเราพูด เขาเรียกอะไร รักษาคำพูดอะ
อือฮึ
ถ้าเรานัดเขาว่าเราจะคืนนะ
อืม
ถ้าคืนไม่ได้เผชิญหน้าแล้วบอกเขาว่าเดือนเนี้ยไม่ไหวจริงๆ
อืม
แล้วขอผัดและพยายามรักษาให้ได้มากที่สุด เพราะคุณลองคิดดู สมมติคุณยืมเพื่อนมาสักหมื่นหนึ่ง
อือฮึ
แล้วคุณหนีอ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมีค่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นจริงๆหรือ
อืม
มันอาจจะเยอะในวันนี้ แต่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตอ่ะ เงินมันซื้อความสัมพันธ์ไม่ได้นะ
ครับ
พูดตรงๆกันน่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ถูกต้อง
เนี่ยเราก็เห็นหลายคนนะ ต้องจากไปจากชีวิตอยู่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
บางทีจำนวนเงินมันก็ประมาณหนึ่ง แต่เขาตีค่าแบบเนาะ เสียดายแทน เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนคิดจะยืมใคร คิดดีๆ ว่าเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรือยัง ถึงจะไปหยิบยืมเขา และเมื่อคิดจะหยิบยืมเขา ถามตัวเองว่า ถ้าเรารับปากกับเขาแล้วเราทำได้เต็มที่อย่างนั้นจริงหรือไม่ สิ่งที่สำคัญมากกว่าทั้งหมดคือสัจจะของตัวเองเด้อ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เอส ซี Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วยไทลีนอล ห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ และ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
เมื่อคืนนี้นะคะสำหรับชาวพุทธเรียน สอง ชั่วโมงเต็มๆกับ สาม ดีเจของเราเผือกหอมแล้วก็เติ้ลนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อมีคนคนหนึ่งพยายามแสดงตัววิดีโอคอลกับคุณพ่อของเรา เราคงไม่แฮปปี้หรือเปล่าล่ะ เรื่องแบบนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อน มันไม่ใช่เรื่องที่แบบพูดออกมาได้ง่ายนะ เป็นกำลังใจให้ใครที่กำลังมีปัญหากับสถานการณ์ที่มีคนเข้ามา บางอย่างทำอะไรบางอย่างกับครอบครัวนะสถาบันครอบครัวมันก็เป็นอะไรที่จะต้องดูแลกันนะนะความสัมพันธ์เป็นกำลังใจให้กันนะคะกับใครที่ต้องมีปัญหาอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังสามารถไปย้อนหลังติดตามได้เลยว่าเรื่องราวของเมื่อคืนมีอะไรบ้างกับ สาม ดี เจ และเรื่องของชาวพุทธเรียนของเรากับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เอส ซี Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วยไทริโนห้าร้อยยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดีค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ